เป็นเรื่องท้าทายมากเพราะว่า เป็นเรื่องที่ sensitive กับผมมาก
อืมยังไง
แล้วผมรู้สึกว่ามัน เรียกว่าไงดี เราพยายามลองหามุมใหม่ๆที่จะเล่าถึงชีวิตคนในปัจจุบันมากขึ้น
อืมฮึอืม
แล้วผมรู้สึกว่าสิ่งนี้ น่าจะตอบโจทย์คนหลายๆคนในสังคมเลยแหละครับ
อืมอืมคือส่งเรื่องมาก็คือเราแบบว่าชอบเลยอยากเล่น
สนุกดีครับ อุ้ยเอาเลยฮะแต่ว่าไม่ได้รับเพราะว่ามั่นใจว่าทำได้นะ
อืม อ่า
แต่ว่ารับเพราะรู้สึกว่าเฮ้ย ประเด็นนี้น่าสนใจแล้วเราอยากเล่าแล้วเราเชื่อว่าประเด็นนี้ทุกคนน่าจะอยากฟัง
อืมอย่างตัวต่อเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าใส่ใจรายละเอียดเรื่องการเล่นละครนะเรื่องนี้จะต้องไปเรียนหรือจะต้องอะไรยังไงเพิ่มเติมหรือศึกษาอะไรเพิ่มเติมคะ
ใช่ ก็ เรียกว่า ต้องละเอียดละออในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้วนะ
จริงเหรอหมายถึงว่ารวมกับ
ไม่หมายถึงว่าเพราะว่า มันคือการที่เราอยากจะเล่าชีวิตในมุมละเอียดละเอียดของคนอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องมองจุดเล็กๆให้มันมีความหมายมากขึ้น
อือฮึ อืม
มีกังวลหรือกดดันไหมพอเราเป็น
กดดันนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นกับใครช่วงนี้คืออยู่ในช่วง casting อยู่
อ๋อยังไม่ได้นางเอก
คือหมายถึงว่า
ก็คือรู้บท
คือเรารู้แล้วว่าเราอยากเล่น <laughs> แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราเล่นกับใคร
เออ
ใช่ครับ
คือแต่ว่าจะเป็นใครก็ได้
ได้หมดเลยครับ
อืม
จริงๆแล้วเหมือนผมเชื่อใน
อืม
partner ที่จะเข้ามาอยู่แล้วว่า
อืม
สมมุติถ้าผู้ใหญ่เลือกหรือผู้กำกับเลือกมา เขาต้องเหมาะที่จะเป็นคนคนนี้แหละ
อ่า
เออ
พองานนี้มันท้าทายกับต่อมันจะทำให้ต่อเครียด ไป
เหมือน
ไม่เครียด
กังวล
เออ
ไม่เครียดอันนี้รับประกันได้ว่า <laughs> ธนภพเลิกเครียดแล้ว
จะไม่ เออ
คือหมายถึงว่าผมยังจริงจังกับการทำงานเหมือนเดิมแต่ว่าทุกวันเนี้ยผมขอไม่เครียดแล้วละกัน
อืม
ทุกวันนี้เรื่องราวต่างๆภายนอกเครียดมากพอแล้ว
คือเราก็ต้องปรับตัวเราเองด้วยเพื่อแบบไม่ให้แบบว่าแบบที่ผ่านมาที่ทำงานแล้วเครียดเกินไป
คือจริงๆแล้วจะบอกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมเครียดอ่ะ
อืม
ผมไม่ได้รู้ตัวขนาดนั้นนะ
อืม
อ๋อ
คือเพิ่งมารู้ตัวตอนที่เราหายเครียดว่าอ๋อเมื่อก่อนเราเป็นคนทำงานแล้วเครียด
อืม
ใช่
แต่มันส่งค่ะแต่มันส่งผลกับสุขภาพเราไหมหรือว่าอะไรข้างในไหมอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมัน สุขภาพก็ส่งผลครับแต่ว่าผมว่าสิ่งที่น่าห่วงที่สุดเลยของการเครียดเนี่ยคือเพื่อนร่วมงาน
อืม
อืม
ควร
อันเนี้ยสำคัญมากเพราะว่า ผมก็ไม่ได้อยากให้คนร่วมงานกับผมเขาเครียดอ่ะ
เออ
ซึ่งที่ผ่านมาเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาเครียดหรือเปล่าเนี่ยอยู่กับเราอะไรเงี้ยพอเราจริงจังมากๆเลย
เออทีนี้เราจะเปลี่ยนมารับบทที่แบบมันไม่ต้องไอ้นี่ไหม
อย่างเราเครียดถึงขั้นถึง
soft ๆหน่อยแบบทุกครั้งที่เรารับบทมันจะเป็นแบบเครียดตลอดต้องเป็นบทหินอะไรเงี้ย
เอาผมพูดจริงว่าทุกครั้งที่ผมรับละครอ่ะ หลายๆครั้งบทมันไม่ได้ขนาดนั้น
อ่า
อืม
แต่บางครั้งพอเราอินมากๆแล้ว
อ๋อ
เราใส่
ผู้กำกับก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันอินแล้วมันก็เลย
อืม
turning ไปสู่ความเข้มข้น
อืม
มากกว่าใช่
อย่างที่เมืองนอกมันจะมีแบบพบจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยอย่างเราอย่างเงี้ยมีแบบเครียดถึงขนาดต้องพบจิตแพทย์ไหมแบบปรึกษาอะไรไหม
ละครเยอะๆหนักๆอะไรเงี้ย
อืม อินแบบเอาไม่ออก
ส่วนใหญ่ปรึกษาเยอะเลยฮะ
เอาจริง
ตัวเองอะฮะ
<laughs>
<laughs> ได้คำตอบ
คุยกับตัวเองอ่ะ
เออ
ไม่คือผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วจิตแพทย์เป็นทางออกที่ดีแล้วจริงๆก็อยากจะแนะนำหลายๆคนคือมันไม่ใช่แค่อาชีพผมนะเพราะ
เออ เออ
เออ
ว่าเพื่อนนักแสดงผมหลายคน พบจิตแพทย์เป็นปกติเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ทุกคนที่เราจะสามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ครับ
ก็ต้องไปใช่
แต่ตอนนี้เรายังสามารถจัดการกับอารมณ์ตัวเราได้อยู่ เออ
โห
จัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเครียด
เออ
คือส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่าพอผมไม่ค่อยเล่นเป็นตัวเองอะ
อืม
มันเลยค่อนข้างชัดเจนว่าทุกครั้งที่เราเล่นเรารู้ตัวว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่ธนภพนะ
อืม
นี่เป็นอีกคนหนึ่งที่เราตั้งใจ ปั้นเขาขึ้นมาเพื่อให้เขามีตัวตนจริงๆเลย
อย่างช่วงนี้เห็นเหมือนหุ่นบึกขึ้นออกกำลังกายหรือ firm หุ่นหรือไงคะ
อ๋อ มันมีเอฟเฟกต์บางอย่างจากหนัง ที่ถ่ายกับพี่บาสหว่องกาไวไปฮะ
อ๋อ อ่า
ผมแค่ เปลี่ยนแปลงมันเข้ามาให้ถูกต้องตามหลักเฉยๆใช่ครับ
อ่าอ่าแต่ณตอนนี้คือจะ lean ลงหรือว่ายังไงไหมคะหรือว่าตามนี้
นี่ ลงมา7 โลแล้วครับลงมา7
อืม
เออ
เพราะตอนแรกมันขึ้นไป15นี่เอาลงมา7ได้หยุดแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ครับ
คือมันมีซีนที่ต้องโชว์หรือว่าไงครับ
ไม่ครับคือน้ำหนักเนี้ยเหมาะกับช่วงอายุที่กำลังจะเล่นในโปรเจกต์หน้า
อ๋อ
อืม
อันนี้คือทำเผื่อข้างหน้า
ทำเผื่อข้างหน้าด้วยยากไหมคะสำหรับตัวเราเองที่พอมันจะต้องแบบมีน้ำหนักหรืออะไรต่างๆภายนอกที่มาเป็นปัจจัยในการทำงาน
ใช่ใช่ ผมว่ามันเป็น challenge ใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราต้องอยู่บ้านมากขึ้นอ่ะ
เออ
เข้าใจว่าแบบหมายถึงว่าคือ สถานการณ์ไม่ว่าจะโควิดหรืออะไรมันยังไม่ได้ไปไหน
อืม
สุดท้ายแล้วทางที่ดีที่สุดคือพอผมยังทำงานนะสิ่งที่ผม save กับคนอื่นได้มากสุดคือ ผมไม่ได้ออกจากบ้านโดยที่ไม่จำเป็น
อืม
อืม
ส่วนใหญ่เราก็ออกเฉพาะจำเป็นเพราะฉะนั้นเราก็จะมีระยะเวลาที่เหลือมากขึ้นก็จะมีเวลามาเวิร์กช็อปมากขึ้น
อืม
มีเวลามาทำน้ำหนักมากขึ้นซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็คืนกำไรให้คนดูดีนะเพราะว่าอย่างน้อยแบบเขาก็จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งผมว่ามากกว่าหนึ่งอย่างนะไม่ใช่แค่หุ่นเดี๋ยวในเรื่องใหม่นี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นด้วย
อืม แต่ณตอนนี้ก็คือเอาเท่านี้ไม่ลดไปกว่านี้แหละ
ไม่ลดไม่เพิ่มครับอันนี้เคาะเลยว่าเท่านี้ 66ครับเผื่อใครอยากได้เลข
การทำ แต่การที่ต้องน้ำหนักเท่านี้ก็คือยากเหมือนกันหมายถึงว่าแบบ
ยากเออ
ต้องคุมต้องรักษา
ทำให้มันคงที่
ใช่
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่สิ่งที่ยากผมว่ายากสุดคือตอนเปิดกล้อง
อ่า
เพราะว่าเราจะไม่มีเวลาเหมือนเดิม
อืมอืม
อ่าแสดงว่าเรื่อง
อย่างร่วมงานกับพี่หว่องนี่คือเป็นหนังหรือว่าเป็นต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ภาพยนตร์ครับ
เป็นภาพยนตร์ต่างประเทศ
ที่ถ่ายไปอ่ะ
ก็เรื่องนั้นใช่ไหม
คือมันฉายไปยังนะต้นหอมแบบว่า
ไปฉายเพื่อ ประกวดในเทศกาลซันแดนซ์ที่อเมริกา
อ๋อไป
แล้ว
อ๋อ
แล้ว
ก็ได้
อ๋อได้มาแล้ว
แต่ว่าทีเนี้ยพอเราจะเข้าโรงอ่ะด้วยในเอเชียเราเนี้ย โควิดยังอยู่ ก็เลยยังไม่ได้
อ๋อ
plan ที่แน่นอนว่าจะเข้าโรงเมื่อไหร่อะไรยังไงครับส่วนใหญ่จะเป็น Ghost Lab มากกว่าที่น่าจะมาก่อน
อ่ะกับแฟนคลับบ้างค่ะวันนี้นานๆจะได้เจอกันที
อืม
ใช่แล้ววันนี้คือจะบอกว่าอีเวนต์มันเช้าแล้วก็วันธรรมดาด้วยจริงๆอยากบอกว่าขอบคุณพวกพี่ๆเขามากเพราะว่ามีหลายคนมาจากต่างจังหวัด
อืม
มาหาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขามาเช้าเย็นกลับนะไม่ได้ค้าง ก็ปลื้มใจทุกครั้งที่ยังได้เจอเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่า ตัวศิลปินกับแฟนคลับอะ ห่างกันมากขึ้น
ห่างกัน อืม
คือหมายถึงว่าใช่เมื่อก่อนเราแบบหลังงานเราก็เจอกันได้
ด้วยสถานการณ์ อืมอืม
เราสัมผัสกันได้บ้าง
อืม
แต่ตอนเนี้ยพอเราก็ไม่มั่นใจในตัวเองอะเอาพูดตรงๆคือ ผมเองที่ไม่กล้าสัมผัสพวกเขา
อืม
เพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มเลยถ้าวันหนึ่ง เราเอาอะไรไปให้คุณ
เออ
ใช่ ก็จริงๆขอบคุณเขามากกว่าที่ ร้อนขนาดนี้ก็ยังมารู้ว่าเราไกลกันมากขึ้นก็ยังคงมา แล้วก็แบบเดี๋ยวนี้เขาติดตามผ่านทางงานที่เป็นแบบ live session มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
อืม
คือทุกคนก็เข้าใจว่าถ้าเกิดมา ถ่ายรูปคู่กันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนหรืออะไรแล้ว
ใช่จริงๆแล้วถามว่าผมพยายามทำให้มันเหมือนเดิม
อืม
แต่มันไม่มีทาง
อืมฮึ
มันยาก
อืมแต่ว่าเหมือนต่อก็พยายามสื่อสารผ่านทางโซเชียลมากขึ้นเล่นทวิตเตอร์มีผลไหม
นะตอนนี้ ใช่ ใช่เดี๋ยวนี้ มีผลครับ คือจะบอกว่า ผมยอมฝืนเลยนะเพราะเมื่อก่อนแบบพี่ๆก็จะเห็นว่าผมแบบแทบไม่แตะเลยอะยิ่งแบบถ้าผมทำงานนิดนึงอย่างเงี้ยไม่เล่นแล้ว
อืม อืม
ไม่เล่น
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้คือถ้าเกิดว่าทำงานแค่นิดเดียวผมจะเล่นบ้าง แต่ถ้าทำงานหนักๆก็ยังคงเหมือนเดิมคือผมอาจจะไม่แตะโทรศัพท์
อืมอืม
อืม
เรียกว่ายอมเล่นโซเชียลเพื่อแฟน
เพราะแฟนคลับ
ยังอัปเดตให้แฟนๆได้รู้
ใช่คือผมรู้สึกว่าไม่งั้นน่ะ เราจะเหมือนไม่สนิทกันเหมือนเดิม
อืม
ยังอยากให้เราสนิทกันได้เหมือนเดิมแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ไปไหน
อืมแล้วอย่างนี้เวลาเราคุยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบว่าเล่นโซเชียลพอเราต้องมาคุยมากขึ้นเราจะพยายามหาอะไรมาพูดคุยกับแฟนคลับคะ
ๆหลาย
ผมพยายามเอาแบบที่ผมเป็นนะฮะมันก็ไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่
อืม
เออ
อย่างเช่น
ก็ผมก็ชอบ แบบตั้งแฮชแท็กมั่วๆบ้าง
อ่า
แบบสมมุติว่าเขามี
เออ
fan talk แล้วผมทำไม่เป็น
อ่าฮะ
ผมก็มีแฮชแท็ก fan talk แบบสมมุติแล้วกันคือสมมุติก่อนเผื่อ
อ่า อ่า
เออเออ
ผิด จะได้ไม่ผิด
อ่า
ซึ่งมันก็มันก็ดูได้ผลแล้วผมก็เริ่ม enjoy ไปกับมันคือทุกวันนี้ผมจะรู้สึกว่าเมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าประโยชน์ของมันคืออะไรแต่ทุกวันนี้บอกเลยว่า
อ่า อืม
พอเราปรับตัวได้ปั๊บอะ มันมีประโยชน์
อืม
จริง ๆแต่สุดท้ายแล้วก็อยากจะให้ทุกคนระวังเพราะว่า
อืม
อย่าลืมว่ามันคือดาบสองคมนะ คือคุณใช้ในการสร้างความรู้สึกดีๆ ให้คนได้อะคุณก็ใช้มันสร้างความรู้สึกแย่ให้คนได้
อืม
แต่เห็นแล้วก็เล่นเริ่มเล่น TikTok เยอะมากขึ้นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ TikTok
TikTok จะเป็นแอปพลิเคชันแรกที่ ผมมีทีมงานนะ
<laughs> ทำไม่เป็น
ต้องมีคอนเท
เออ
เหมือนเดิม
นต์เหรอ
เออต้องคิดคอนเทนต์ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือมันเอาจริงพี่คือ
เออมันยาก
มันไม่ใช่ผม หมายถึงว่า
เออ
คือตอนเนี้ย
เออ
มันยังมั่วๆอยู่ คือเราหาทิศทางมันอยู่
อ๋อ อ๋อ
แต่ผมเชื่อว่าแอปพลิเคชันนี้มันก็ทำได้มากกว่าที่เราคิด
แต่ feedback ตอบรับก็คือดีนะคนติดตามเยอะดูเยอะเหมือนกันนะใช่
เออ
มัน
ไหม
ผมว่าเพราะแปลกแหละ
<laughs>
<laughs> ไม่หมายถึงว่าการที่ผมมีอะไรแบบเนี้ย
เออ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 
เอออีกมุมใช่ไหมมันได้เห็นอีกมุม
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ไม่จำกัดเลย
เออ
อยากให้ทุกคนเห็นเราหลาย ๆ มุม เพราะขนาดบทผมยังไม่ซ้ำเลย
อืม
อ่า
ในชีวิตจริงคุณก็ควรจะได้เห็นผมหลาย ๆ มุมบ้าง
อ่ะ
อ่า
โอเค
โอเคขอบคุณ
เออ